เอ็น
สีสีจะเป็นคนละสไตล์กันนะฮะ
แม่เริ่มจริงจังละ
ถืออยู่
เออคนละแบบเลย
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนสนิทจะมา
ไม่ต้องมา
เผื่อเขาอยากจะมาปรับ
โอ้ยไม่ต้องมาปงมาปรับเขาคิดถึงเขาก็มาหา
ไม่มาตั้งคิดถึง
โอ้ไม่
เลยต้องมาหา
อยากจะ
ขาดหรอก
เอาพอมาก็ไม่กิน
กินกิน
ขาดแล้ว
โอ้โหน่าเล่นเพราะ
ให้มันคบกับเป๊กไปนั่นแหละจบไม่ต้องมาคบกับใครหรอก เราเดินคนละทาง
แรง
การอภัยซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่
Yes
มีเหตุผล
พี่บอก อ่ะ ที่พ่อพูดตลอดทางในรถหรือตั้งนานมาแล้วตั้งแต่วันนั้นที่เกิดขึ้นน่ะต้องคุย
อ่ะแสดงว่ามีมีเรื่องที่เกิดขึ้น
ใช่ต้องคุยจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ต้องคุย คือ ป้ายกตัวอย่างเคส เตยกับโจ๊ก ขอโทษ
ใช่
อ๋อพูดออกสื่อด้วย
แต่อย่างน้อย แต่ไม่แต่อย่างออกสื่อก็สื่อดิทั้งไง
ยกตัวอย่างเลย
อ๋อจำได้
จำได้ไหมเองไปคุยอะไรกันแบบนี้
อะไร ไอ เอ่อช่วงที่
เรื่องงานบุญอะ
งานบุญที่ไปสยามกัน
เราไลฟ์อยู่
ไม่เป็นไรก็ถือโอกาสเลยไงเออ
เออ
ถือโอกาสเลย
ไม่จริงๆจะไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ
เขาบอกว่าเขาบอกฝั่งของเราไอ้เน็ตมันค้างนะคะ เลยไม่สามารถจะดูได้หลายๆคน
นี่เปลี่ยนแล้วค่ะไลฟ์เป็นของเป็กเอง
อืม
อ๋อออกอันนั้น
สามเค
ไม่แต่หมายถึงว่าอินเทอร์เน็ต
ไปแล้วค่ะ
เฮียเฮียควรเช็ดกล้องมานี่มาเดี๋ยวพี่เช็ดให้เอง เสื้อพี่นี่แหละ
อืม
จริงๆเฮียกล้องเฮียนี่แย่มากเลยนะ
ไม่ต้องไปดูใน Facebook เป๊ก
อย่าว่าแต่กล้องเลยค่ะโทรศัพท์ก็ ใส่เลยจ้า
คือ ต้องคุยอ่ะ
ต้องคุย
อย่างน้อย อย่างน้อยเรารู้สึกว่า
อย่างน้อยเราได้พยายาม
ก่อนตายอ่ะ
มาแล้วมั้ย
ไอ้ปลาหมึกติดคอ
เอาน้ำหน่อยน้ำน้ำ
น้ำ
น้ำหน่อย
น้ำน้ำ
น้ำน้ำกินน้ำหน่อย
ใช่เราก็เห็นด้วยนะ
เอา
เรา
เอาทำไปค้างอ่ะ
อืม
ค้าง
กล้องมันต่างกันมากเลยเช็ดแล้ว เช็ดให้แล้วอะ
มันมันไม่มันมันไม่เดินเท่านุ่งหรอ
มันไม่เหมือนกัน
มันเดินเท่านุ่งปะ
ทำไมมันไม่เตือนของพี่วะ
เป๊ก เฟรมมานี่เช้าไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เป็กต้องไปออกรายการ
ว่าพรุ่งนี้เราก็หกโมงเช้า
เป็กต้องกำหนดเวลาว่าจะกลับกี่โมงตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบ
คนเราต้องมี limit ไม่แต่ได้ข่าวว่าสั่งส้มตำมาไง
ใช่ค่ะ มาดูคนบ้ากัน แป๊บเดียวสี่พันกว่าแล้ววะ
เน็ตมันค้าง
แล้วรูปหน้า
ไม่บอกว่า
แล้วคือโกรธ Facebook มากอะรูปแรกอะมันไม่ค่อยเลือกให้เรารู้ป่ะ
อืม โดนอะไรนะ
안녕 하세요
안녕하세요
다르고 끄는데
판신이 판에 카나레 카나레 써อีกแล้ว
From 크리치크 망고
팔먹 본 신이
นั่นเด้
가네
แค่นี้
가네
แค่นี้
없어
없어
โอเค
โอเคจบจบประโยคสนทนา
จบ
เมื่อสักครู่สื่อสารกันยังไงว่าอะไร
ไม่รู้เลยถามว่าวันนี้เราจะกลับกันกี่โมง
อืม 다른 다르고 뭐ก็
รูปหัวใจขึ้นเรื่อย
อืม
ทูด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 
ข้าวไข่เจียวเรามีจริงปะ
ู ทูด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 ู
อ่ะ
กินฝรั่ง
ขอขอเพลงหน่อยครับขอเพลงหน่อยครับเดี๋ยวให้
ๆไวดีนะ
อ่ะให้อันดาเล่นดีกว่า
ก่อนหลักสิบ
อันนี้ก็อร่อย
ซื้อที่หลักร้อย
ไม่ร้อยก็เยอะ
อืม
หลักร้อยส่วนใหญ่
ซีดีเท่าไหร่คะสี่สิบห้าสิบ
อืม
วันนี้อยู่ตรงไหนกัน
ดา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 เอาเพลงอะไรดีคะ
นี่ไงอันดากำลังเล่น
แพ็คผลิตชอบ
คราวหน้าแนะนำให้เฮียนั่งข้างเสาสัญญาณ
ไม่เล่นกีตาร์นานคุณพ่อเจ็บนิ้วแล้วลูกไม่เล่นนานมากข้างนี้เจ็บมากอยากเล่นป่ะเดี๋ยวพ่อสอนนะ
ห้าพันแล้วนะผลิต
มันเหรอ
หกพันแล้วแต่หัวใจเธอเออเออเออร้องร้องเป็นลูกทุ่งดิ
ก็แล้วแต่หัวใจเธอร้องไม่เป็นอ่ะ
เคยร้องลูกทุ่งป่ะ
เสียงไม่ได้เลยอ่ะ
เล่นไม่ได้อะร้องไม่
ลองดิลองดิ
ก็ขอตัวอย่างหน่อยดิ
มันคนละคนละโน้ตกันใช่ไหม
อืม
คนอย่างฉันไม่เคยรักใคร
แต่แต่สเกลมัน คนอย่างฉันไม่เคยรักใคร
ร้องเพลงเอาเอาเนื้อตัวเองอะร้อง
คนอย่างฉันไม่เคยรักใครอะไรต่อ
เนื้อเนื้อตัวเองอะ
จำไม่ได้อะไรวะคนอย่างฉันไม่เคยรักใครได้สักคน
อะไรวะ เออ
เออเดอะมาสมาคนอย่างฉันไม่เคยรักใครได้สักคน
จ้า
ยกเฮ้ยทำไมเขามีเพลงแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
เขาเจ๋งมากนะเขาทำให้คนอยากรู้ได้ทั้งประเทศอะ
เตยพี่เตย เขา
ใคร
ว่าใครคือใครอะ
มีเพลงแล้วอ่ะเขามีเพลงแล้วอ่ะ
มันกินเป็นอีกามาร้องว่ะ
ใช่
ร้องไม่ได้ไงไม่ได้
ไม่รู้ อ้าวแต่เขาอีกาก็ไม่ได้บอกนะเนี่ยดูดิ
เอาอย่างนี้แปลว่าอีการ้องเพลงนี้เหรอ
แต่ว่าถ้าเขาเอาเพลงในในที่เขาอัดอยู่แล้วอ่ะ ก็ได้ถูกป่ะเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์
อ๋อ
อันนี้คือเพลงที่เขาอัดอยู่แล้วเห
เขา
ใช่
รอ
ไม่รู้
วิดีโอคอลเนาะ
อันนี้ก็ไม่น่าได้ป่ะถ้าเอาจริงแล้วอ่ะลิขสิทธิ์หมด
อืม
ใช่นะ
เฮียถอดหน้ากากโชว์เหม่งหน่อย
ใครอ่ะพี่แม่
เฮียน่าจะเปิด channel ใน YouTube แล้ว cover เพลงลงอยากฟังเฮียร้องเพลง
ร้องแบบนี้เหรอ
อีการ้องเพลงประกอบละครค่ะ
ไม่รู้
อ่ะเจ็ดพันแล้ว วอร์มเสียงรอเลยนะผลิต
รอ
หืม พี่กีตาร์
แค่กอดกันก็พอมาแล้ว
ไม่อยากจะขอได
อย่ามายุ่งกับ้ผม นะ
คุณพ่อ
ขอได
ถ้าร้องแบบนี้ก็เปลี่ยนแนว้ไปเลยนะ
อย่ามายุ่งกับผม I am ร้องเพลงจำเนื้อตัวเองยังไม่ได้เลย
คุณพ่อสปริงเหมือน
ร้องเพลงอะไรดี อันนั้นก็เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ร้องเลยนะ More Than Word อะ
มา
อืม
นี่พี่กีตาร์รู้ๆลูก
ก็เดี๋ยว
อืม
Saying I love
You is all the words I want
กีตาร์เอาไว้เล่นกีตาร์
want to
to hear
ไหน
hear from you
from you
เอานี้
more than I want you อืม
เช่านี้ใช่ไหม
Not to say that
พ่อยกให้
if you only knew
ได้ นี่พี่กีตาร์ของอันดานะ
อ่านบ้าง
how
ห้ามทำหายนะ
อ่านให้ฟังบ้าง
easy
จำให้ได้ว่าเก็บไว้ที่ไหน
มันจะค้างอีกแล้ว
เก็บไว้ที่
อีการ้องเพลงประกอบละครนานแล้วจิงโจ้ไม่มีมั่งหรอ คิดไว้เลยนะเฮียจะคืนความสุขแก่บ่าวอย่างไรบ้างจะหมื่นแล้ว
ใช่ใช่เก่งมาก
เราเหมือนบอกเลิกแฟนเก่าไปสิบปีที่แล้ว แล้วเราเหมือนกลับมาตกหลุมรักแฟนเก่าอีกครั้ง ทำไมต้องบอกเลิกอ่ะ แฟนเก่าไม่ดีตรงไหนอ่ะ เออ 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 ร้อนตัวแทน นางทาสเวอร์ชั่นเรือนหลวงผลิตต่างจากเวอร์ชั่นก่อนๆ คือไม่มีการตบตีแย่งชิงผู้ชายสังคมแห่งการแบ่งปันคุณหลวงอย่างแท้จริง เฮียสอนวอร์มเสียงแบบพี่นัทหน่อย ทำไมเฮียไม่อ่านเองใช้แต่พี่เตย
ว่าเสียงแบบพี่นัทคืออะไร
<clears throat>
ถ้าให้อ่านเองก็คงอ่านไม่รู้เรื่อง เพราะว่าอ่านไม่ทัน
ชอบ
ชอบไหม
ครับ
อยู่กันนานมากนะเธอพี่เอ <laughs> อยู่ตั้งแต่กลางวันแล้วพี่เอ
นี่ไหนอะ
สวัสดีครับเจ๊แฟร์สวัสดี ไลฟ์ค้างช่วยบ่าวด้วยคุณหลวงจะเปลี่ยนโปรเน็ตเมื่อไหร่ อันนี้ก็ไว้ใช้ Wi-Fi แล้วนะ
นั่นน่ะสิ
คุณนายเตยไปทำอะไรคะ พี่เตยไม่อ่านเม้นหนูสักเม้นเลยเสียใจ พี่อ่านไม่ทันจริงๆ มันเด้งไปเรื่อยเลยเนี่ย พี่เข้าใจผลิตแล้วว่าทำไมถึงอ่านไม่ทัน เพราะว่ามันมาเรื่อยๆเลยอะ อยากฟังเพลงไม่มีใครรู้ค่ะ ชอบพี่เป๊กตั้งแต่ดิสนีย์
บอ
เพลงนี้เล่นยากนะ
ยาก
ในมุมของนักดนตรีที่เล่น
คอร์ดแบบ
เพลงไหนเพลงไหน
กีตาร์ในมีมีมีเคยรู้เนี่ย
คอร์ดมันคอร์ดมันแบบยากพิสดาร
มันแจ๊สเลยนะ มันซับซ้อนอะ ยาก ถ้าเป๊ะๆนะยาก
อืม แต่เพลงของเป๊กอะเตยชอบเพลงนั้นสุดเลยอะ
แม่แต่แต่สปริงมันเอาไว้ทำ
เพลงไหนครับ
พี่ชอบเพลงเวลากับใจคน
อะไร สปริงในนี้
อืม จียอนเกาหลี
จียอนใช่
สปริง
เกาหลี
เราจำได้
อ๋อ สปริงต้องกีตาร์ไฟฟ้าลูก
แล้วก็เพลงที่ตั้งเสียงรอสายก็
กีตาร์ไฟฟ้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวหลังพ่อจะให้ลูกดู
เพลง คนอย่างฉันไม่เคยรัก
จะ จะให้
ไว้ใจ
ใคร
อันด
ใจ
ใคร
าดู
สักคน
ที่ไหน
เล่นได้ไหม
ยอมที่ยอม
แกร้องผิดแกรู้ตัวไหม
พ่อมีกีตาร์ไฟฟ้าอยู่สองตัวของอันดาตัวหนึ่งของอดัม
จำไม่ได้เลย
จูนนะ
ตัวหนึ่ง พ่อเก็บไว้ให้แล้ว
ไม่ได้ไปออกรายการนะจูนนะ
อืม
พ่อมีเครื่องดนตรีให้อดาอันดากับอดัมหมดเลย กีตาร์ไฟฟ้ามีกลองมีเบส
คิดถึงคิดถึง
พ่อเก็บไว้ให้หมดแล้วหัดเล่นให้เก่งๆนะ
แล้วไปร้องอะไร
อยากเล่นดนตรีไหม
ผลิตจำเพลงรักครั้งแรกและครั้งสุดท้ายได้ไหมเพลงผลิตลืมยังอยาก
อยากเรียนดนตรีไหม
ก็คนอย่างฉันไม่เคย
ฟัง ไม่เคยรัก
ร้องเดี๋ยว
ไว้ใจใครสักคน
จีโจ้มาร้องของเรา
ผิด
อืม
มันจบไปนานแล้วไง
เนื้อผิด
คุณพ่อเก็บลงเอาไว้
แต่นานนะ
แปดพันสามแล้วตอนนี้คนเม้นเฮียเยอะแล้วต้องใช้บุญเจ้าช่วยแล้วค่ะว่าจะอ่านโดนเม้นใคร
เก็บนี่เหรอ จะเก็บใช่ไหม
จำเนื้อเพลงได้เอ้ยอะไรวะเนี่ยจำเนื้อเพลงได้ไม่ใช่เฮียเฮ้อเฮ้อ
อืม
ผลิตร้องเพลงความลับให้ฟังนะ โหลดมาเป็นริงโทนด้วย
เขาชอบเพลงนี้คุณพ่อ
อันนี้เอาไว้ใช้กีตาร์ไฟฟ้าลูก
ความลับ
ไม่เคยติดตามแต่ตอนนี้ติดงอมแงม
อืมอุปกรณ์กีตาร์แต่ก่อนพ่อพ่อมี
โอ้ยอ่านไม่ทัน
ตอนนี้พ่อมีกีตาร์ไฟฟ้าอยู่สองตัว
ตอนเด็กก็เขียนจดหมายไปบอกรักในรายการดิสนีย์คลับนะ
ลองดีด ลองดีดเข้าตานะลองเด้งเข้าตา
พี่คะอยากให้พี่เป๊กเรียกชื่อป๊อปอะค่ะเทอมนี้หนูจะเอาเกรดสี่ให้ได้เลยป๊อป
ใครนะ ป๊อปครับป๊อป
แกก็ต้องพูดเลยมากกว่านี้นิดนึงเขาอยากได้เกรดสี่
อยากได้เกรดสี่เหรอ
ใช่ น้องต้องทำอะไรถ้าน้องอยากได้เกรดสี่
น้องต้องดูไลฟ์ตลอด เราต้องอ่านหนังสือนะครับ เราจะได้เกรดสี่
มาเฟียก็ไม่เชิงอ่ะที่มัน
หรือเปล่าไม่ได้
ไอนอน
ต้องอ่านหนังสือ
ขอเพลงขาดความอบอุ่น
เอออะไรสักอย่างเนี่ย
จำคอร์ดไม่ได้ครับ
จำคอร์ดไม่ได้แล้วครับ
ตอนนั้นผมอายุสิบสอง
เปิดให้ครับ
พี่แจ๊คสวัสดี
แต่ว่าไม่ดูไม่จบ
โคตรเท่เลย
พี่แหม่มต้องไปดูเรื่องอื่น
อยากให้เฮียร้องเพลงไม่ต้องรู้ว่าเราคบ
รักกันแบบไหน
เอาร้องดีๆสักทีนึงดิ
ถ้าป่าวันนี้
นี่แปดพันหกแล้วนะ
ยังไม่หมื่นอ่ะถ้าไม่หมื่นก็ไม่ร้องอ่ะ
เป่า
คุณหลวงอะไรเรื่องเยอะชะมัดเลย
เก้าอี้เหรอ
ชอบเพลงนิทานหิ่งห้อยลืมเนื้อแล้วยังคะเฮีย
อันไหนเนี่ย
นี่
เอาเป่าลมอ๋อลูกบอลเหรอ
ไอ้นั่นหิ่งห้อยนี่คือเพลงเราเหรอ
ไลฟ์ผลอมคืออะไรวะ
มุกพ่อเป่าไม่ไหวแล้วอ่ะพ่อกินไวน์เข้าไป
ที่มันพระรอง
เดี๋ยวพ่อเป็นลม
ไลฟ์ผลอมติดตาเฮียตอนนั้น
ไลฟ์ขนอมขนอม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เป่าให้
ผลอม
มีเอ็กโซพระรองดังๆใช่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
พ่อเอามาให้อันดาเลย
อะ
พระรองหัวทองทอง
ขนมเหรอคืออะไรวะ
เป็นอำเภอหนึ่งของจังจังหวัดเอ่อ นครศรี
ขอโทษ เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่ามันคือขนม
พ่อมีเพื่อนพวกสะสมกีตาร์ไหม
นี่คือหลานนันดานะครับ
สวยนะตัวเนี้ย
ตอบได้เหรอลูก
หมื่น
หมื่น
เกือบแล้วลูกอีกนิด
หนึ่งหมื่น
สี่หมื่น
อุ้ย หนึ่งแพงมาก
เตยพี่อยากรู้ว่าใช้เลนส์วายเหรอหน้าเตยกว้างจัง พี่ล็อบ
แล้วมาส่งมาทางนี้ด้วยนะ
อ่ะ เนี่ย
แล้วก็บ้าซื้อนะ
เตยอยู่ข้างเข้าใจไหมมันก็เลยกว้าง
ของ
แรง
มีความสุขสองที่อะ ตอนที่ได้มันมากับตอนที่ขายมันไปอะ
อ๋อใช่ใช่
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค ปวดฉี่นี่ไม่กล้าลุกไปเลยนะ
ทำไม
หนูขับรถอยู่ขับดีๆนะคะพี่แจ๊ค พี่เป๊กร้องเพลงเป็นกำลังใจให้หน่อยน้องแป้งกี้
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจอย่า
เป็นกำลังใจ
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 ให้คุณเป็นกำลัง
ใจ
จบแค่นั้นแหละ
น้องแป้งกี้
ผู้ชายอายุเลขสามเป็นอะไรที่น่ากินมาก
ไอ้ยะ
เฮ้ยยา
พี่เตยขนอม
พี่เตยขนอมนะครับ ไม่ใช่ขนอม
ทำไมพี่
ฮะ ขนมคืออะไรวะ
คือเขาเขียนมาบอกว่าชอบไลฟ์ที่ขนอม แต่พี่พี่เตยอ่านว่าชอบไลฟ์ที่ขนอม
อ๋อขน
ก็ไม่รู้อะว่าอะไรไลฟ์อะไรเออ
เออ ขนม
ผู้ชายอายุเล็กเข้า เฮียไลฟ์ตั้งแต่สองร้อยคนจนวันนี้แปดพันเฮียก็ยังไม่อ่านเม้นต์เราเลยนานมากอ่ะอย่าอย่าว่าพี่เป๊กเลยนะ เพราะว่า แค่ ไลฟ์ยังไม่ค่อย อะไรวะ นั่นแหละ พี่ยังอ่านไม่ทันเลยเป็นพี่ยังอ่านไม่ทันเลยมันเยอะจริงๆอย่าน้อยใจนะอย่าน้อยใจพี่เป๊ก
หวานหลานหลาน มามา
อันนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ
เฮียเอาแต่ใจ โอ้โอ้ย
ไม่น่านะช่วง
อ้าวคนยอดไม่ตกเลย
เขาบอกว่า
เฮ้ยเจพีชนัน จ๋า เราส่งจดหมายผ่านนกพิราบไปหวังว่าคุณหลวงจะได้รับนะเจ้าค่ะ
เปิดหน้าเพจรับไม่ได้
เออ ก็เดี๋ยวก่อน เนี่ย เวลาตอนร้องเพลงมันใส่หน้ากากอย่างนี้ใช่ไหม
มัน
ร้องยังไง
แต่มันร้องได้ถูกป่ะ
ลองได้
ใช่ไหม
สบาย
เออ
ก่อนเลย
แต่ติดจมูก
ป้าให้ป้าก่อน
ติดจมูกนิดนึงนะ
ติดจมูกอะ
กดไหมมันกดไหม
แต่ไหน
ตอนเนี้ย
ตา
มองเห็นลูกมันมีจอหน้าตาต่อตาอยู่
ไปมันสี่พันห้าเองสี่พันเก้า
อยากฟังผลิตร้องโอเปร่า
โอเปร่า
เกรงใจหลาน
ไปแล้วนะโอเปร่า
อย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัว
หลานหลับอยู่
อยากเห็นพี่เป๊กเล่นละครเวทีป่ะ
โอ้
มันบอกว่าบ้านใหม่ เป็นเป็นหมู่บ้านนี้
ที่ดูดูอยู่เนี่ย
พูดไหม
แล้วมันก็ใกล้ก็
ที่ดูดูอยู่เนี่ยอยากเห็นพี่เป๊กเล่นละครเวทีป่ะ
พูดถึงความอัดอั้นตันใจไหม
เอามาหนึ่งสองสาม
ของการ
ตอนนี้ใส่หน้ากากอยู่
เล่น
หน้ากาก Darth Vader Star Wars
ละครเวที
หน้ากากรักแบกอะไรนะ Darth Vader อยากเล่นละครเทวีมากอะ
คุณพ่ออันนี้ อันนี้มันทำยังไงเนี่ย
เวที
อยากเล่นละครเวทีแต่ว่าแบบ
ดาลองดีตาลูก
casting ไม่ผ่าน
หน้ากากจิงโจ้ไปไหน
ไปเชียงใหม่
ใช่ไหม
ถ้าไม่รู้จักตัวตนของเฮียจริงๆจะคิดว่าเฮียหยิ่งมากอะพูดเลย หยิ่งแล้วเนี่ย
แล้วหญิงไหม
หญิงปะ
นี่ไม่หยิ่งแล้วนะ
โอ้ยเจ้าจ๋อจ้ะ
แล้วหญิงปะวะ ก็ไม่หญิงนะ
จริงไหม
อีกสี่นาทีถ้าคุณหลวงยังไม่ถึงเรือนข้าจะให้นอนนอกเรือนนะเจ้าคะ
ไอรอนแมน ไอรอนแมนคุณ
รอจนกว่าเฮียจะร้องเพลงแล้วหลับไปพร้อมเสียงเพลง้ของเฮีย
เย ของพ่อเป็น
ไหนสไปเดอร์แมนมา อุ๊ยอันนี้อะไรอัลตร้าแมนอุลตร้า
ไว้
พ่อ
แมนชื่ออะไรนะ
Iron Man
ไอรอนแมน
ใส่บ้างดีกว่า
I have a Spider-Man
เห็นอันดาใส่แล้วจะใส่
ถ่ายรูปกันมามามาเข้ามาเข้ามาถ่ายรูปกัน
over come on
อืมหัวหัวคุณพ่อจะเป็นลิง
คุณโหคุณพ่อจะเป็นลิง ตอนใส่หน้ากากหรือตอนปกติลูก
คางคุณพ่อ
I you are under arrest I am
เฮียยิ้มหวานหวานใส่กล้องหน่อย
Spider-Man นะเว้ย
เหมือนเหมือนเหมือนคองเหมือนคอง
เฮียคะ ยิ้มหวานหวานใส่กล้องหน่อย
ได้แล้วลูกเราจะได้ไป
ยิ้มแล้วมองเห็นไหม
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยพี่อีทมาหรือยังเนี่ยยังดูไลฟ์อยู่เลย
พี่อีทอยู่ไหน เฮียอย่าลืมความน่ารักอย่างนี้นะอย่าเก๊กอย่าหยิ่งอย่าลืมวันดีๆของเรา เก้าพันและอีคุณหลวง
พี่เป๊กเป็นคนแรกที่ทำให้หนูชอบคนแก่ พี่เป็นคนแรกที่ทำให้หนูชอบคนแก่ว่ะ
ป้าแม่มเป่าลูกโป่งจนป้าแม่มจะเป็นลมแล้วดูดิ
หนูกำลังจะเข้ามหนึ่งอยากให้เฮียเป็นกำลังใจให้หน่อยถ้าเฮียอ่านเม้นหนูหนูจะเข้าห้องวิทย์คณิตให้ได้ สู้ๆสิ
สู้ๆนะครับขอให้ทำให้ได้ทำให้สำเร็จนะครับ
ตายแล้วน้องอยู่มหนึ่ง
ทารุอ่า
มานี่มานี่มานี่
มาใส่
มานี่เร็ว
เฮ้
ดูอย่าเสีย
ทำไมถึงเรียกคุณผลิตว่าคุณหลวงอะครับผมสงสัยอย่าด่าผมเลย
เมียของไอ้ตั๊ก
เออ
ไปทำหน้าเสีย
ทำไมนะ
ตอนนี้กลับคืนไม่ได้ต้องไปหาหมอ เบี้ยวไปข้างตาเตอตกข้าง
ทำไมถึงเรียกคุณหลวงนะ
ตาไม่เท่ากันนะ
ฮะ นั่นสิ
เพราะคนตกหลุมหลุมแล้ว <laughs> เพราะคนตกหลุมรักเฮียแล้วยอมเป็นทาสค่ะเฮียก็เลยกลายเป็นคุณหลวง
ว้าวได้แล้วลูกเกือบแล้ว อุ้ยจ้า เพิ่มหมดลม
อ๋อเขาเปลี่ยน นั่นเหรอ
เฮ้ยดีขึ้นแล้วนะ
พี่นาพอยัง
พี่หนุ่มคะมีคนบอกให้มาเข้ากล้องหน่อยค่ะ ชอบพี่หนุ่มตั้งแต่เรื่องเก็บแผ่นดิน แสดงว่าต้องอายุเยอะ
แสดงว่าต้องมีอายุ
ฝากบอกด้วยว่ารักมาตลอดเพื่อนพี่เอง
สวัสดีครับ
เอาพี่หนุ่มมา
ครับ
อยากเล่นโฆษณาป่ะอันนี้จริงจัง
อะไร
โอ้ยหน้ากูทะลุหน้ากากกระจุยเลย
เหมือนลิงจริงๆด้วยพี่
ตรงนี้ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยดูดินี่
มันเลยมันเลยมันปริ้นมันปริ้น
ละครเรื่องหน้าด้วยค่ะ
แย่แย่แย่ละ
มันปริ้นออกมาไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปพบแพทย์ได้
เฮ้ย มีคนบอกว่าให้พี่เอาหน้ากากออก
แบบหน้าเขียวแล้ว
พอแล้ว
แบบหน้า
เข้าไปทำไม
ใช่ครับ
You are
แบบหน้า
Who you are? What's your name
เรากินไข่เจียวหรือ
Who you are?
ส้มตำนะ
You are Bumblebee, right?
อะไรนะ
Bumblebee Bumblebee
ไข่เจียวหรือเราเรากินส้มตำ
Come on.
สำเร็จแล้ว
Bumblebee
สองอย่าง
แล้วไข่เจียว
นี่คือลูกโป่งลูกแรกของป้าแหม่มในชีวิตเลยเนี่ยป้าแหม่มไม่เคยเป่าลูกโป่ง
ไข่เจียว
เลยเนี่ย
หน้าเขียวเลย
กินกินผลิตกินไข่เจียว
เขาเขาเขาไปซื้อไข่อยู่เหรอ
เท่าไหร่คะ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
กินสิกินกิน
เออเขาทอดหรือยังอ่ะทอดไหมหรือว่าอุ๊ยหรือว่าเขาซื้อมาแต่ว่ายังไม่ได้ทอด
เฮียอยากเล่นโฆษณาป้าอันนี้จริงจัง
ลูกโป่งหน้าระเบิด
โอ้ย
ไหน
โอ้ชน
พี่แหม่มทำให้เลย
โอ้เพราะคลิปที่เฮียเมาแล้วทำผมแสกกลางแล้วเพื่อนเรียกคุณหลวง ร้องเพลงได้แล้วผลิต บางคนเขาจะไปนอนแล้ว ร้องสักหนึ่งเพลงเต็ม
เพลงอะไรล่ะครับ ขอมาสิครับ
ๆ มีขอมาหลายเพลงเลย เพลงในใน The Mask Singer ก็ได้
อาม
เฮ้ย นี่มันหน้ากากบับเบิลบี
อะไรอะ
เป็นหวัดแล้วเนี่ย
นี่มันหน้ากากบับเบิลบีนี่
คนอย่างฉันไม่เคยไว้ใจใครคนไหน
หนาวไหม
หนาว ยอมจะ
หนาวไม่มีใครให้กอดยังจะมีใครข้างเกม
คน
อื่น Now can to me สัก
เฮียค่าตัวเท่าไหร่คะนาทีถ้าไม่แพงจะขอจ้างอัดคลิป Happy Happy Birthday วันเกิดให้หนูหน่อย
ไม่ต้องจ้างหรอกครับไปฟรีเลย Happy birthday น้องอะไรนะครับ
ไหนดูซิน้องเขาชื่ออะไร ซูกันเอ้ย
ชื่อกันเธอเราป่ะ
ซูกัน ใช่ไหมวะซูกัน
น้องชื่อกันเธอเราป่ะ
ใช่ซูกัน เค วาย พี
เอ่อขอ Happy birthday ให้กับน้องซูกัน เค วาย พี นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็เรียนหนังสือเก่งๆ สรุปว่าทำงานแล้วอันดา Happy birthday ให้กับพี่
Happy Birthday
ซูกันซูกันอ่ะ
พรุ่งนี้วันเกิดเราผลิตร้องเพลงให้หน่อย เราต้องรีบตื่นไปใส่บาตร Happy birthday
to you
Happy birthday to you หนูแนน Happy birthday Happy birthday to you ปูดปูด
พรุ่งนี้น่าจะทำสาย
มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก
กับรักคนที่เคยได้เจอลืมนะ
อืมผลิตเอ้ย
โอ้
ใจร้ายใจร้าย สุดท้ายเราก็เลยไม่อยากรัก
ก็เลยต้องพักใจเอาไว้ไม่รักใครต่อใครก็ยังสมใจไม่เสร็จเลยสักที่ไม่รู้เธอจะหาว่าอีกไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม I want you know เธอก็ชินไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อย่างนี้ พยาบาล
พยายาม
พยายม
พยาบาล
พยามาร
พยายม
แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าที่ฉันเป็นอะไรตัวคนโดน
คนเดียว
ตัวคนโดยง
ไอ้เดียวไหม
แบบว่าได้อยู่ ก็ยังจะรักแต่หัวความโสดเขาแล้วมันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรัก
ถอดหน้ากากหน่อยค่ะเฮีย
มันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร
ตู้
ตูมมันเปิดเป็นโคโค่ครันช์
ขอเวลาหน่อย เราว่าเม้นต์มันเยอะมากบางทีขึ้นพร้อมกันแล้ว แต่ว่าเม้นต์ใครมันแสดงขึ้นขอให้เฮียกับพี่เตยเห็น เห็นนะบางทีแต่อ่านไม่ทันจริงๆมันเยอะมาก เฮียร้องเพลงที่คิดว่าจะทำให้คนทั้งประเทศเขินแบบสุดๆหน่อย โอ้ยพี่เป๊กคือหนูนกเว้ยเมื่อวันอาทิตย์ไปไดโนซีอยากเจอพี่ แต่วันจันทร์รับเกตเลยรีบกลับอดเจอ
ลูกโป่งใหญ่
อะไรนะครับ
เจอกันแล้วในไลฟ์นี่ไง
เอาเอาเอา
ตูม
ระเบิดเป็นโคโค่คอน
คงไม่มีผักกาดถ้าคุณไม่ไปตลาด
คงไม่ไปตลาด คงต้องโดนแม่ฟาด
สัก อะไรนะ คนเดียว
ลงเดี๋ยวเดี๋ยวจุดจุดลงมาดูหูคุณยาย ไม่เอาลูกระวังหูคุณยาย
ไม่ถึงหมื่นสักทีเลยอ่ะ
พี่เตยค่ะเอาหน้ากากเฮียไปเก็บหน่อยค่ะกากแบบเป็นจางครับประดิษฐ์อ๋อเขามองไม่เห็นหน้าเป๊กเขาอยากเห็นหน้าเป๊กไม่อยากเห็นหน้ากาก
ฉีก
เข้ามาเล่นก็
ป้าก้อย ป้าก้อยคิดถึงป้าก้อยจัง คุณหลวงไปเข้าห้องน้ำค่ะ
กรีนเอเอ็ม
อีแฟร์เดี๋ยวตบเลย
ก้อนหิน
ตัวคนเดียวอุ้ยจิงโจ้จิงโจ้ ทุเรียนทุเรียน อันดาเชียร์ใคร อันดา อันดาคะ ผลิตมีสายเข้า
คุณพ่อ
T E เนี่ย
แน่ โอ้ บับบีไอรอนแมน
T E C
ระวังอย่าโยนมาที่โต๊ะนะ เดี๋ยวของล้มเดี๋ยวแก้วล้มแก้วแตก
แต่มาอย่างนี้
ฮะ เตะเพลงนู้นดิ
อ๋อนี่มันเป็นนั่นนี่หว่าเป็นเพจ
ดาเตะเพลงนู้น
เอ้ยทำไมมี The Masked Singer อ่ะวันนี้วันอะไรวะ
นี่รัน
อ๋อ rerun
เขาบอกสิ
ต้องมีวันพฤหัสด้วยเหรอ
อ๋อต้องเป็น rerun ของไอ้นี่แน่เลยของรอบผลิตกับทุเรียนป่ะ
ใช่ น่าจะใช่นะ
เออ
โอ้มีรีรันด้วย
เราจะมาทำ
แป๊บนะคะ เป๊กไปเข้าห้องน้
จ้ะ
ำร้องเหอะเฮียนี่อยู่โรงพยาบาล
เฮ้ยบ้านมีสองขวดเหรอ
อืม
สอง
เราก็ซื้อให้พี่อีทซื้อมาก็ได้
ไม่ใช่
ผลิตมีสายเข้าตะกี้
ใช่ไหม เราไม่ได้ซื้อเพิ่มนะ
ไม่ซื้อ
อ๋อโอเค
มีสายเข้าตะกี้ ไม่รู้เบอร์พี่อีทเปล่าผลิตไม่ได้เมมไว้อะ
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่
สายเบียร์
เอาเบอร์พี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่โทรหาพี่อีท
ได้หมดนะ
เดี๋ยวนะเปงเปงเดี๋ยวเปงมาอันนี้
ตรงนี้มีไหม แต่ถ้าเกิดพี่อีทมาคนเดียวก็ไม่น่าใช่
น่าจะมีคน
เพราะว่าต้องต้องไปอีกด้วย
อ่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ไม่รู้
จะถึงแล้วเหรอ
เนี่ยเบอร์ใครเนี่ย